วันนี้ฮะ แก๊งผีบ้ากันอีกเช่นเคย นี่ก็มาครบ ตอนเลือกเกม อันนะ เราต้อง พอดีเน็ต ของเพื่อนผมมันกัด เราต้องรอ เราเพิ่งอ่านนะ นี่เสียงอะไรวะ โอเคนะฮะเราเข้าเกม รอไปเรื่อยๆไม่มีกุศล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ โอ้ยเน็ต เรา เอาไปสำหรับเน็ต ผมต้อง โอเคฮะเราต้องมาช่วยเลนกลาง อย่ามานะ นี่คือเลนของข้านะ แกไม่มีสิทธิ์ เดี๋ยวเราไปดูเลนบนแป๊บ หน้าที่แกล็กตรงกลาง ไม่เก็บไว้กลาง เราต้องรอไปเรื่อยๆนะฮะ เอาไว้ดิเอาไว้ดิ คู่นี้ เอามันเอามันเอามัน มัน เชี่ยอะไรวะนั่น ไม่ แกปล่อยมันเลย แกปล่อยมันแก ตอนนี้ วันนี้เราเพิ่งไป อบรมหน้าที่เสร็จ แล้วก็เพิ่งกลับมาถ้ากลับมาก็ไม่ได้ นอนปั๊บ ปั๊บ นี่ ตอนนี้เพื่อนตอนนี้เพื่อนผมหัวนะฮะ อืม เราใส่ เรื่อยๆนะ เอ๊ะจะหนีไปไหน เอามาเลย ไม่ไม่คน ไม่แรงเกิน จังหวะนี้ผมจะทำยังไงไม่ได้ วันนี้เราเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้เออเออ มันคือคนยังยากมันคือคนยังยาก มันคือคนยังยาก ยาก ตอนนี้เราก็ มาอัดคลิปแบบไป โอ้โห มัน มัน มันมัน ก็เพิ่มนะเสีย เสีย ไม่มีอาหารให้กินนะเออ ไอ้ตัวนะฮะ ก็ไม่มีวันได้นะ โอ้โห เลนล่างเป็นเลนที่ มีแกนอีก โอ้ยเดี๋ยวเรา มาเลยผมมา มาแล้วโดน แหวนยิงไปแค่สองสาม เม็ดมันก็ระเบิดเลย โอ้โหโอ้โหมันไม่ได้ มาดิมาดิ มาแล้วแยก ไอ้ทำไมจะปิ้ง มันได้แล้วนะฮะ เราต้องรีบนะฮะ ตู้เย่ตู้เย่ ไม่รู้อยู่ ล่ะ คือผมคิดเป็น แล้วเกียร์คิดได้นะฮะผม แต่วันนี้แม่ อาจ จะ คน ได้ยินเสียงผมเข้ามาในคลิปนิดนึงนะคะ ถ้าได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยนะ โอเคเราจะมา นาตายุ น่าจะอยู่ ไปไป กัน เอา บางพระจันทร์บางพระจันทร์พระจันทร์บางพระจันทร์บางพระจันทร์อ่ะโอ้โห ต้องฝากต้องฝากงานนะมันจะ ต้อง รีบเก็บ เห็นนะฮะ นี่ป่ากับ ป่าแครี่ปัญหากันนะครับ ก็คือเพื่อนผม
เรียกมาดู
จังหวะนี้เก็บกิลเดอร์ได้ โอ้โหทำไมพนักงาน ผมอีก โอ้น่าจะยาวดิ เราต้องไปนัดคนนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้คิวเออเอา โอเค เป็นบ้านเพื่อน โอเคนะเราต้องเดินไปที่ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันมัน ไม่ไหน หนีไปไหน หนี สามสองหนึ่งจังหวะนี้ยังไงฮะยีน่าอยู่ที่ฝั่ง โอ้โห เมื่อกี้จังไงมั้ง เฮ้ยแมนทำไมไม่ช่วย แมนทำไมไม่ แมน โอ้โห แวนเดี๋ยว โอ้โห วันนี้เราเล่น เร็วนะคะแต่มันก็ตก โอ้เพื่อนผมโคตร เลยนี่ ต้องรีบไปดันบ้านมันนะฮะจะฟิตมาคุยกันสิ มันมัน ไม่โดนนะ ไอสัมผัสดูด ทำอะไรเพื่อนกู นี่ก็คือ วันนะ วัน แล้วก็แพ้เหมือนเดิมนะฮะโอ้โหสองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสามหก อะไรวะ โดนติด โอ้โหเวรกรรมตามสนอง ตัวนี้ คลิปเหมือนกัน เพื่อนผม ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ ต้นคลิป โอเคนะเดี๋ยวผมต้องไปเติมเอง เราต้องรีบรีบเคลียร์เลยนะฮะ รีบเคลียร์เลย ตัวเคลียร์เลยเลยมา น่าเกลียดเลย เพราะเราหัวของ เอา ยิงบุหรี่ ตัด เลยกลางเลยเพื่อน เล่นแบบ รีบดันบัตร ตาสวยเสียงคนเสียงคนดังมากเลยนะตอนนี้ นะตอนนี้ เสียงฝนโคตรดังเลยนะครับตอนนี้ถ้ามีเสียงฝนผมไปนะครับเสียงฝนดังมาก เดี๋ยวเรารีบจบนะ จบนะจบรีบจบรีบจบรีบรีบจบรีบจบอีเวนเป็นเป็นกูอ่ะกูเนี่ยกูเนี่ยโอ้โหรีบจบ รีบจบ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 นั่นลาสวยมาก ดีที่ไม่ถึงที่ไหนที่ผมถ่ายมา แล้วเราอะไรนะฮะ เราต้องรีบเล่นอีกตาหนึ่งนะฮะเพราะผมจะเล่นสองตานะคะวันนี้จะเกิด คลิปมันหาอะไรโอ้โหครับครับ ผมผู้ขอโทษนะคะ ทั้งเกมเสียงมันหายจริงๆนะคะ เสียงฝนเสียงฝนเกิดไปนะคะ เอาไงเนี่ย คนผมมีคนนึงจะไปเล่น Free Fire นะฮะ โอเค เราต้องรีบกลับไปเล่นอีกตาเลยนะฮะเล่นอีกตาหนึ่งเราไปเล่น ถ่ายคลิปเสร็จแล้วเราก็รีบไปนอนเลยนะ โอ้ย รอแหลกไปอย่างนี้เราก็ต้องมาร้องเพลงอะไรสักเพลงนึงนะฮะ อากูใส่ยางอากูกินกับใส่ยางกับหมีกับหมา อาโลมาโลมาเลย ฮะ แล้วผมร้องเพลงไม่ค่อยเก่ง ผมร้อง ผมร้องเพลงไม่ค่อย เราต้องรีบ นะ รีบไปเล่นนะ โอ้ยแบงค์ เอ็ม วี พี แบนโคตรเฟี้ยวนะเป็น เอ็ม วี พี เชิญมาดิเพื่อนเชิญมา เลย โอเคนะฮะเราก็ต้องเรียนอีกตาหนึ่งฮะคลิปนี้อาจจะยาวอยู่ นิดเดียวนะฮะ เลย ไม่ถึงไม่ถึงแปดนาทีเลย โอ้ยมาหลอดจองตาหลอดเก็บ เราได้หมายเลข ที่ตกปลาไม่เอา โอ้โหถ้าเป็นที่ตกนี่ จะถามเอง เอาตัวอะไรก็ได้นะ เพื่อนเอาตัวอื่นนี่เอา ก็เลยหน่อยนะครับ นี่นะ เล่น คิริโตะโลทอง มาหัก คิริโตะโลทองลูกนะเจ้าของฝั่ง นี้ โอเค จะตั้งไปมัน เฮ้ยเพื่อนเสียใจแล้วเหรอ ได้ตัวเลยโอเคเรียกชิบหายไปแล้ว สีเวทนะฮะเพื่อนผมเลยสีเวท นะฮะ แหวนเวทก็พอเข้าใจนะฮะนี่มันฉีเวท ฮัลโหลฉีเวท แม่บอกเลย จ๋างูไม่ถูกใจสิ่งนี้ จ๋างูไม่ถูกใจสิ่งนี้นะฮะบอกเลยจ้าจ๋างูผมบอกเลย จางจะมาฆ่าเพื่อน ถ้าเจอถ้าเจอสีเวท สีเวทเข้าไปบอกเลย เล่นไม่ได้นะฮะ เล่นไม่ได้ไม่ได้ โอเคนะฮะเราต้องมาเล่นเรื่อยๆนะฮะ ต้องมาเล่นเรื่อยๆนะ เราต้องมาเล่นเรื่อยๆนะฮะ เราต้องเอออะไรวะลืมแล้วอ่ะ โอเคนะฮะโอเคมาแนะนำทีมสู้กันเลยมีอิกกี้โลเขียววีแวนโลทอมีคิริโตะ โลธรรมดา มีจีมีเคียวโล โลเงินแล้วก็มีอาญาโลเงิน นะฮะ มันเริ่มเล็กกันเลยนะฮะ ไม่ใช่ฟังเสียงนะฮะ ไม่ใช่ฟังเสียงนะ ไม่ใช่ฟังเสียงอเลนนะฮะ เราใช้ฟังเสียงอเลน นะฮะ เล่นที่ไหนวะเนี่ยลืมไปเลยแล้วอ่ะ โอเคก็ต้องกลับเล่นแล้วนะ เดี๋ยวเลยใช่ตัวเหี้ยนี่เหรอ เดี๋ยวเลนกูไม่ใช่แวน เราช่วยช่วยฉีกันฮะ ตาพุทธฉี ตาพุทธตีน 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 ตาพุทธตีนมากตาพุทธตีน โอ้โหใครเนี่ย ตาพุทธตีน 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 โอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่ฮะลูกรักของช่องนะฮะ คิริโตะนั่นเองนะฮะลูกรักของช่องนี้นะฮะ ลูกรักของ อาร์ โอ วี Gaming และโลนะครับโรบอกนะฮะ นี่ฮะนี่คือลูกรักนี่นะฮะนี่คือลูกรักของช่องนี้นะฮะคิริโตะคุงเองบอกเลยคิริโตะ แต่ผมไม่ค่อยได้หยิบนะฮะเพราะผมต้องการลูกโป่ง ไอ้เพื่อนอย่าปากแฉบเพื่อน ก็จะปากแฉบเลย ปากแฉบ ทุกคนก็อย่าเอาเป็นเป็นตัวอย่างนะฮะ อย่าไปว่ากุ๊กไก่นะฮะ จริงๆเขาก็เล่นสุดความสามารถเลยนะคะไม่ว่าอย่าไปว่ากุ๊กไก่นะฮะ แต่ถ้าเพื่อนโยนเกมก็จะไม่ว่าก็แต่เป็นแทนนะฮะ รีบหมดทุกอย่างเลย โอ้ยชิ้นหนึ่งกับชิ้น นะฮะ ใครจะชนะกัน เอาเอาดิเพื่อนเอาดิเอาดิ เอาดิ งูจะไปฆ่ามึง จ่างูกำหมัดกับสิ่งที่เห็น เอาไว้แค่จ่างูกำหมัดกับสิ่งที่เห็นนะฮะ โอ้โห เล่นอะไรเพื่อนทำไมไม่เล่นดีๆวะ เล่นดีๆดีกัน สาบุสตี สาบุสตี เย้ สาบุสตี วับกับบ้านนะฮะลูกรักกับเริ่มเปิดแล้วนะฮะเรากับตู้เย็น ลองเพลงอะไรวันนั้นเปิด เอาดิเพื่อนตัก ขโมยทุกอย่างเลยขโมยแบบแดงอะ เอาดิเพื่อนจัดดิ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ไม่ใช่ค่าคีป โอ้โหมันหนีแบบไก่มากเอาดิ เอาดิเอาดิแก๊ก เอาดิแก๊ก สวย สวยมากเลยเพื่อน คลิปแล้วเอาไอ้ ละหน้า สวยสาวสตรีมัน สาวสตรีมันบ้าอย่า โอ้โห เย็นดิจริงๆเรื่องร้อนไปไหนวะนั่นน่ะ อะไรเทโอนัสเหรอ เทโอนัสใจร้อนมาก
โตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เราต้องอย่าเปรียบ คำนี้วันนี้อาจจะมีคำไม่ค่อย แต่ก็มีคำหยาบบางคำนะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็มีคำหยาบบางคำแต่ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้อีสตาร์สี เนี่ยคืออะไรเนี่ย โอ้โหเจ็บคอ เจ็บคอมากเลยนะจากตัวละครนี้ เอาดิแหวนเอาดิแหวน แหวนมี skin เดียวนะฮะมี skin เราโอ้โหโอ้โหบอกเลยนะ ถ้าแท้งยืน แหวนนะ แท้งยืน นั่นแล้ว บอกเลยไม่ถึง โอ้ย ทำไมต้องพูดคำหยาบ เขาไม่เข้าใจนะเพื่อนทำไมต้องพูดคำหยาบ พูดแต่คำหยาบเพื่อนมันเป็นอะไรมากกว่าเพื่อน พูดแต่คำหยาบ อย่าพูดคำหยาบเพื่อน คลิปนี้เราตั้งใจทำนะเพื่อน คลิปนี้อย่าพูดคำหยาบไม่พูดละวันนี้เราอารมณ์ดีนะฮะ จังหวะนี้สตีสตี นี่หว่า โอ้โห ตัดที่ฉีเอาฉีไปไหนโอ้โห ฉียืนตีโคตร เอาดิฉีไปโคตรแพงเลย เล่นเป็นไหมเนี่ย เอาดิฉี ฟิกเกอร์ยัดในบ้าน เป็นละเป็นกำแพงงั้นละโอ้ เอาฉีไม่ให้เราเล่นเลย ตอนนี้ไปต่อ เอาเสียงที่ตัวอีกครั้งนะ เสียงไปเลยนะคะฟังเสียงเรื่อยๆนะ เปิดความรัก เพื่อน เพื่อนเราลงเราเสียหมดเลยนะเพื่อน เพื่อนคลิปนี้ตั้งใจทำนะเพื่อน
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด ที่เหลือเพียงรอยยิ้ม
สวยมากอยู่ โบโดเวน โอ้โหเปิดเพลง เปิดเพลงอย่างเท่ บอกเลยตัดคลิปนี้ไปเลย สิบห้า สี่เออ เพราะคลิปนี้เราต้องไปตัดเลยนะเพราะคลิปก่อนเราไม่ได้ตัดเลย ไม่ได้ตัดนะ เอาเลยเพื่อน โอ้โหจัง คลิปนี้ ตอนนี้ก็เป็นตอนเที่ยงของ นี่คือตอนเที่ยง เอาเดินไป เข้ามาเอาดานะฮะ มีแฟนในป่านะฮะผมก็รู้ว่ามันมีแฟนใน มาเว้ยแล้วอู้อู้อู้ขอเสียงหน่อยอู้ อู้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  รีบโตยังเหลืออะไรไม่ได้ โตต้องห้า ห้านะฮะคิริโตะคิริโตะต้องห้านะฮะ เพราะ คิริโตะไม่สู้นะฮะถ้าห้าผมสู้นะฮะ ผมเลยคิริโตะไม่สู้
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เดี๋ยวเพื่อนไปช่วยแก๊กแครกแครก สามสตีสามสตี สามสตี สามสตี ไหนเราได้กิน เฮ้อ จังหวะนี้นะฮะเราต้อง ไม่คิดเป็นการที่เขียนเขียน นักแปดนาทีนะ รีบดันบ้านนะฮะ ผมขี้เกียจตัดต่อเยอะนะฮะเราต้องรีบดันบ้านนะมาเลยคิริโตะมันหนีคิริโตะกูคิริโตะกู บ้านแม่งเยอะเหมือน โอ้โห อาย่าแวนคิริโตะโอ้โหสามหนึ่ง สามหนึ่งผมไม่สู้แต่ห้าหนึ่งผมเข้า เจอคลิปนี้กันที่ ตามตีมันเลยเพื่อน ตามตามตีเลยเพื่อนตามตีเลย มาดิวะมาดิ สีก็ไม่ได้นะ ไอ้เกมแค่ไม่ขาดสีได้เหรอวะ ขาดสีที่โตไม่ได้อะ โอ้โหพุ่งไปขี่อย่างเฟี้ยวแต่โดน ถีบลงมาจาก เขาไม่ ไปเลยเว้ย สวยมากของครับ ไปเลย สามตี ไอ้ที่ดึงเข้ามา ใครไม่แต่งบ้านอ่ะ ใครไม่แต่ง เทลทำไมทำอย่างนี้ โอ้โห ยังวันนี้เราก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้นะฮะเราอาจจะนอนไม่หลับเลยก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะ งั้นเราก็ไปบอกนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์คอมเมนต์หน่อยนะฮะบ๊ายบาย